สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Siraphatson Choemue นะคะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับคำว่าอีเตียนกับโหยวเตียนกันนะคะ ในภาษาจีนแม้จะมีคำว่าเตียนเหมือนกัน แต่ว่าจะใช้ต่างกันในแต่ละความหมายและการใช้งานค่ะ มีดังนี้นะคะ อีเตียนหมายถึงนิดหน่อยหรือเล็กน้อยนะคะ ใช้กับคำนามหรือคำกริยา แสดงปริมาณหรือระดับน้อยๆ เช่นเชิงกลางๆ หรือบวกนะคะ โครงสร้างก็จะมีอีเตียนบวกคำนาม หรือว่าคำกริยานะคะ ตัวอย่างเช่น他懂一点中文แปลว่าเขาเข้าใจภาษาจีนนิดหน่อยนะคะ ตัวอย่างที่สองก็จะเป็น我想吃一点米饭นะคะ แปลว่าฉันอยากกินข้าวนิดหน่อยนะคะ 有点นะคะ หมายถึงค่อนข้าง แอบแอบนิดหน่อยในเชิงลบนะคะ ใช้กับคำคุณศัพท์ หรือคำที่บ่งบอกลักษณะ แสดงความรู้สึกว่ามันมากไปหน่อยในความไม่พอใจนะคะ โครงสร้างก็จะมี有点บวกคำคุณศัพท์ ตัวอย่างเช่น我有点累แปลว่าฉันเหนื่อยไปหน่อย ตัวอย่างที่สองก็他有点不高兴นะคะ แปลว่าเขาไม่ค่อยสบายใจค่ะ หรือว่าเขาไม่พอใจนะคะ ขอบคุณค่ะ